มาแล้ว
มันไหวเลย
โอ้มันไหวแล้ว
บอก มาแต่นะ
มาค่ำมื้อนี้มาค่ำ
มาคำ จะไม่น้ำมันห้าอะไร เออ ลงมาคือมา
เออคือขอไปที่ไหนขอไปทั้งหมด
ไม่ใส่หน่วยยี่สิบบาทที่ใส่ร้อยหนึ่งคุณเด้อ
อืม
ใส่ร้อยหนึ่งคุณเด้อร้อยเก้าคุณเด้อ
เออฉันใส่หน่อยนึงเออ
ที่ใส่ร้อยเก้าคุณเด้อ
นี่ใครพูดละบ่ นี่เอ้ย
มา
เอาลูกมา เดี๋ยวพี่เข้ามาลูกเข้ามายังเข้ามาพี่
มากราบมากราบ
มาเถอะ หาลูก หลานเพีย พาแม่บ้านเด้อลูกเออ ทำไว้ อ่ะ อ่ะขอให้พอมีแต่ความสุขความเจริญอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าสะปวดหลายขานั่น อยู่ดีมีแห้งจุ่มลูกจุ่มหลาน อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปโดนๆเบิดแม่ล่ะก็ย่างพอเด้ บ่ถิ่มได้พาในบ้านไม่จังไรก็บ่ถิ่ม นี่ผู้เดียวย่างผู้เดียว สาธุอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
ลงกัน
หมอโลกให้ตาอันนี้
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติ สกลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติ เพิ่นว่ายะถาสุวรรณทิฏฐิอนุกัมปิมาสัมมาว่าธรรมทั้งหลายนี้ขอให้ลูกทุกคน จงมีสีสวัสดีเฮงเฮงเตสัพพงลือซาสมบัติมีแสนสิ่งพร้อมทุกสิ่งสามประการ
เร็วไป
คืออายุวันนะสุขะพละตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
เอาผ่าไว้บอกเลย สา
ดีมีแห่งเด้อลูกเด้อลูกทุกคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสาธุ
ธุ สาธุ แม่ก็ตาผู้เดียวทีนี้ทีนี้บ่ได้ไหวง่ายเลย
โอ้ย
สบายละ
อืม
ไป
มันไหวก่อน
ลาบายพูดละเตี้ย
ไปครับ
นี่มันไหวก่อนหมู่วะ
ว่ามาแค่นั้นบ่ได้เรียนฮอดจอดซื้อเลยพวงมาไล่ให้ปูเลย
เบ้ ย ผู้นี่ไหวก่อนหมู่เลย
ได้ได้เก็บดอกไม้
นี่ไปหาตรงนี้
อืม
เออ
ได้ได้บายตั้งแต่ นี่
เอา
ฮัลโหล
ยายกับพุละบ้านแม่สิงหาพุละยังสิ
อืม
อันนี้ไหวซุมือคือกัน
ได้บายรูปเอา
ไหว้คู่มือดอกเลย
อันนี้ ไหวซุมือนี่
อันนี้บายซุมือทุกศีลดอกนี่
อืม
เงินพิมพ์ร้อยยี่สิบคุณเด้
โอ
อู้
อ้
ย
ยังไงหลาน
หลายกูมูเด้อ
เนาะ เงินพิมพ์
หลานกะได
พิมพ์หลายกูมูเด้อ
เออ
แต่ว่าพอมันว่าผ้าลูกผ้าเต่าเฮ็ดเด้อว่าซั่นผมบ่ได้เข้าไปเด้ว่าซั่น
มาฮอดค่ำก็เลยมาดึก
เออบ่มาฮอดยามใดก็สิเฮ็ดยามนั่นล่ะว่าซั่นก็สิเฮ็ดแต่นี่มันก็ตะเวนโพดอ่ะ
น้าแดงเลาเฮ็ดก่อนเราเลย น้องมิกเฮ็ดก่อนเราเลยพี่น้องไว้
ข่อยบ่ลืมดอกว่า บ่มีแม่กับพ่อคือเก่าเด้ว่าซั่น
มันสิไปหนัง ฮะเข้ามาซะแหมไปเข้าไปนอนท่าไป ไปมันหนาว
เอาก็มาบ่ได้กันแล้ว
โอ
เออ้ไปลากับเมีย
เฮ็ดก่อนหมู่เลยนี่
มาน้ำมีปู
ไปแล้ว
ที่ลุงมาบ่ได้
ไหว้ก่อนหมู่เลยน้องมิก
อ้าว ลืมลืมบอกพ่อถอดกันไฟเด้อบาดเด้อ
เออ
พ่อแดงไปขี่
<laughs> เขาเข้าห้องน้ำ
เขาเข้าห้องน้ำเอาแต่ละมา
นี่นั่งถ่ายอยู่นี่
นั่งถ่ายอยู่นี่สลูก
นั่งถ่ายอยู่นี่บ่ต้องลงไป เออลงไปไปหากันโลดไป
ไปหากันโลดแต่ละไป
อืมเดี๋ยว ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยแล่นนำก้นพอดีดีเด้พู้นน่ะ
<laughs>
แนมเห็น หน่วยล่า
อย่าลืมปิดไฟถอดไฟเด้ออันพอตอนพันเปลี่ยนหลอดไฟให้
นั่น ย่างพู้นน่ะ ข้าแต่มึงโทรศัพท์บ่นอน
ทำไมท่านไหนนอน
น้องบีมาแต่บ้านย่า
มาคำมาเด้อเลยได้ไหวกันพ่อใหญ่เด้อ
มาค่ำ ก็เลยได้ปลุกถ้าสิเฮ็ดแต่วันมันก็เฮาไปแต่วันโพด มันสิเฮ็ดแต่วันเลยก็บ่ได้
ยังกันอีก
มึงพากันกิน สิปั่นกินข้าวอยู่พี่น้องย่าเลาหมกอิหยังก็แม่
หน่อไม้
เลาหมกหน่อไม้ไว้ให้
ได้ซูชิมา
อันนี้ได้ซูซูชิ
ปลาแซลมอน
เขียนให้เจ้าอยู่ได้พอ
แต่ไม่วิ่ง
ทั้งเขียดทั้งหนู
ขึ้น
เขียดจะหน้า
หนูพิมพ์ใส่วาซาบิ
ไม่พอใหญ่อ้อมมากัน
อันนี้ย่าเลาหมกเองเด้พี่น้องเลารู้ว่าเราสิไป จักว่าจักหมก ปู่เลากะกะมักพอดี ปู่บ่ได้อยู่เห็นปู่แป๊บเดียว เลาฟ้าวงานศพพี่น้อง
ไปอยู่น้ำได้ข้าวเดียว
พอพอฟังทางปู่เพิ่นเสีย
พอเพิ่นน่ะนั่นพอเพิ่นเสีย
เลาก็เลยฟ้าวก็เหลือแต่เลากับแม่ก็เลยค้างย่า
ก็ว่าสิลงก็เลยบ่ได้ลง
ยากงานย้านย้านเลายากนำ
อ่ะ นี่อย่างนี้บ่
เราก็เลยฟ้าวเออที่ย่าเลาหมกเลาหมกหน่อไม้ไว้ให้เอาฮอดน้ำปลาให้เรา
ยานแต่ลูกไข่บ่มีน้ำปลากิน
เอาฮอดน้ำปลาพี่แม่ผัก
เอาเอาถุงใส่ถุงเลย
ผักเดี๋ยวน้องบีสิหาถุงมาใส่ก่อนพี่น้อง
เออ ข้าวถุง
ผัก บ่แม่นหยังเลาว่าเลาสิเอาลงระยองบัดนี้เลยบ่ได้ลง
บ่ได้ลงก็เลยได้เอาไห้มากิน
ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นมาตายกะทันหันพี่น้อง
ปูเล่าใจ
ตาย
เขาถือว่า
ช่วงบ่ายพอดีบ่เนาะเลาว่า
แม่นช่วงบ่ายๆนี่ล่ะ
กินเข้าไปเลย
เลาก็เลยบ่ได้ลง
เป็นไทย เราเป็นไทย
ระวังนำแหน่เด้อพี่น้องผู้ใดเป็นโรคถ่ายโรคหยังก็รีบไปหาหมอ
ไม่เอาไม่เอา
เฝ้าไปหาหมอเด้อ
บ่เราโดยเลาบ่ได้ป่วยได้หยังเทิงแต่ว่าอายุเลาหลายเนาะ
แปดสิบห้าปี
มันก็จะดีเบอร์ล่ะ
แม่น แกะออกแล้วบีสิเอาอันนั้นพี่กรรไกรตัด
ก็ได้แปดสิบห้าปี
เห็นบ่กรรไกร
ก็บ่แม่นอันนั้นดอกก็บ่แม่นพ่อแท้ๆดอก
พ่อน้าเลาคือกันเลาก็รัก
พ่อหน้าคือกันกับน้องตอนี่ล่ะ
เราแฮ่งรักเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นแห่งห้าเพิ่นเลี้ยงมา
อันนี้เพิ่นค้ำเราเด้พี่น้องนั่นค้ำน้องพิมพ์นั่นแฮ่งค้ำคัก
อันนี้ผู้นี้เพิ่นก็ฮักคือกันปู่น้องบีนี่
โอ้ยว่าสิเอาลงไปกินเลยบ่ได้เอาลงไป
หลายคักอืมว่าจะลงไปพุ่นปันลูกปันเต้าอยู่ทางพุ่นกินน้ำ
เออ จักสิมื้อใดว่าซั้น
เพราะว่าอยู่พี่มันได้หลายมัน
นี่ดูไปใหม่
อันนั้นหลาย มันได้กินดู
นั่นเอาใส่ถุงสีส้มก็ได้ไม้คือบ่เก็บขนมอีหล่าลูก คือขนมไผน่ะ อันนี้ก็จะเป็น โครงไก่โอ้โอ้เดี๋ยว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  บ่แม่นหยัง บ่แม่นหยังบ่แม่นหยัง แบตน้องบีสิหมดมันสิบ่ครบ <laughs> ก็จะมีโครงไก่พาแล่นไปเมืองได้คราวเดียว แบตสิหมดเหลือสามเปอร์เซ็นต์ <laughs> แม่เลาเก็บเข้าตู้
มาอ่ะ แต่มาเอานะ
แม่ก็ไปนำเด้อพี่น้อง
แม่ลบเลย
ไปอยู่ไปเล่นบ้านดอง
ไปนำ
สิเอาอันนี้ไป
คิดว่าดองสิกลับ
โดนโดนจังไดอั่น เห็นกัน
ว่าหันของเลาก็มาแม่ก็ได้แนวต้อนไปให้
ดูเพียงได้แล้ว
ส่วนมากมีแต่เลาเอามาต้อนเรา
มีแต่เล่านั่นล่ะ ทางพี่บ่ค่อยมีหยังให้ดอก
เดี๋ยว
<laughs>
แม่ดู
เอาป้อนหยังกันบัดนี้
ดูมันจะมี
โอ้ป้อนวาซาบิเอื้อย
นี่แหละ
โอ้ตายแล้วอีใหญ่ เป็นอาการ
มันแทงสวงมันแทงสวง
วินรถ เมา นี่ล่ะเหตุผลเป็นหยังคือบ่ค่อยไปนำแม่เมารถพี่น้อง
ลงมา หัวเขาเลย
ลูกน้องบี หนูกับเขียดอยู่ในหั้น
ไปแล้ว
เมื่อนี่บ่
เออ อยู่บ่ข้างเทิง
ไว้หั่นล่ะ
กินเลยเหรอ
อิหยัง
มาม่าไว้เทิงหลังตู้เย็นนั่น
ไม่รู้การว่าไปแน่เลย
เออ เพิ่นเพิ่นไผอยากต้มก็ต้ม ขนมเล็กน้อยตัวนั้น
โอ้ไว้ในนั่น
อืม อืมพากันกิน
มึงมาย่างไปย่างดิ
เป็นหยัง
มันมันมืดตึบเลยนี่ไปก็จะคนมึงไป
ยาแก้วินแม่แฮ่งบ่มี
ไม่แข็งแรงดีนะเป็นอย่าง
ไป
<laughs> โอ้ย เตะอัดผนังซะเนาะเนาะ
แดงกูกินน้ำเนี่ยคือบี
นั่นเดี๋ยว
ใส่เอาใส่
เดี๋ยวพี่บีบก่อน
อย่ามาใส่
บีบใส่นี้
เนาะพี่น้องน้องบีกะขออภัยไว้นำมื้อนี้กลับต่อให้เราจะมาค่ำขนาดใดก็บ่ลืมเฮ็ดคือเก่าพี่น้องทุกปี
ก็เฮ็ด ทุกปีก็ต้องเฮ็ดคือ
แม่พี่จอง
เฮ็ดทุกปี
เก่าแม่น
กูนี่
อันนี้มันแซลมอน
แม่พี่จองกู
แม่นสิยากสิง่าย
แม่พี่จอง
ยากง่ายก็ต้องเฮ็ด
ก็ตาม เราพอดีน้องพวกน้องบีกับแม่ไปแต่วันก็เลยว่ามันแต่วันโพดกลับมาเรา
พี่จองจองกูเด้อ พอเราจะกินเลย
น้อง
ยังเฮ็ดว่าซั้น
น้องเฮ็ดแล้วนะแดง
น้าแดงเฮ็ดแล้วพวกน้าทางกรุงเทพเพิ่นก็เฮ็ดโทรมาหาแล้ว เนาะน้าแดงเลาเฮ็ดก่อนหมู่เลย แต่ว่าหวายหวายมีเราน้าแดงน้องมิกนี่ล่ะ แล้วก็เรากลับกลับมาก็ค่ำนี่ก็เลยได้มาเฮ็ดรอบค่ำเนาะ
มีแต่นาอยู่กรุงเทพกับนาแดง
แม่นพากันเฮ็ดกับป้า
กับ ไทเฮียนเฮา
หลอกหนีครับโอ้โห
ป้าเลาก็โทรมาแต่เช้าเช้า
ขับเย่กว่าดีได้จอย
เมื่อป้อนกันเฮ็ดไปหั้นล่ะพี่น้องเหลือพระผู้เดียว
เหลือพระในบ้านผู้เดียวพี่น้องเลี้ยงเพิ่นไปสลาจ้าเพิ่นยังมีชีวิตนำ
แม่น เลี้ยงเพิ่นไป คันถ้าเกิดว่าปีนี้เราบ่เฮ็ดปีหน้าเว้าอยู่ดีมีแรงเพิ่นบ่อยู่คือยายเห็นบ่
เกิดหาแล้ว ล้มหายตายจากเห็นบ่มันมันกะคือว่าเนาะบ่แน่นอน
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เราว่าเลาบ่มีแรงเราบ่อยากสรงน้ำ
เห็นบ่ ยาย
ก็เลยว่าแม่เจ้าคิดดีแล้วติแฮ่งสิบ่สรงแม่ใหญ่เลาคืออั่นไข้แท้สูว่าซั้นไข้จั่งใดก็เฮ็ดซะคันบ่เฮ็ดเราสิเสียใจปีหน้าเดะแม่แม่นความอีหลี
ลูกให้ลูกให้เต้าสงลูก ลูกให้ลูกให้หลานสงความ
โดยที่บ่มีแบบว่าเจ็บปวดเดะพี่น้องตอนเราสรงน้ำนั่งได้พร้อมไผได้เบิ่งคลิปอาจจะเห็น
เดี๋ยวไปดูจอยกัน
เออ
มาวัสบีไปล่ะ
อาจอาจจะเห็นนี่ล่ะก็เลยเป็นเหตุผลบ่ว่าเราจะมาค่ำมาหยังก็ตามเฮ็ดไปเราจะบ่ได้น้ำตาตกทีหลัง
แล้วก็ซืนลูกหลานเฮ็ดแล้วก็ซืน
แม่น ของเลาสิคิดว่าเราลืมเราบ่ลืม จั่งว่าพากันฟ้าวมานั่นล่ะ
เขาสิคิดว่าเฮาลืมแต่ว่าลูกเต้าบ่ลืม
แม่นเราจั่งใดก็บ่ลืม เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลืม เราเฮ็ดซุปี บ่มีว่าปีใดบ่เฮ็ด
เอาแต่ไผสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
เอามากินกู มา
แม่นแม่นผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้แค่ผู้ใดเพราะว่าพอพระผู้เดียวพี่น้อง
โอ้ย แม่นไผเฮ็ดก็ได้แก่เจ้าของพี่น้องเฮ็ดความดีอย่าไปย้าน
เออ
เฮ็ดไปเลย
นี่ก็คือนี่ก็เป็นพ่อพ่อถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเป็นคน
พ่อแท้แท้เดะบ่แม่นพ่อเลี้ยงพ่อหยัง <laughs> พาลูกพาหลานเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
คนพ่อเลี้ยง พ่อแท้ๆเบิดทุกคนนั่นล่ะ
คันเรา
นิดเดียว
ล้มหายตายจากเราบ่อยู่ลูกหลานก็สิได้เฮ็ดเป็น
เอา พ่อผู้เดียว ลูกหกคนพี่น้องจังไดเพิ่นจังเลี้ยงมาได้พ่อกับแม่บ่เอิ้นพระในบ้านสิเอิ้นจังได
เนาะงึดเดะ แต่ว่าหลวงพ่ออยู่วัดเพิ่นก็บอก ก่อนจะเฮ็ดหยังลง เบิ่งพระในบ้านให้มันดีซะก่อน
พระในบ้านได้กินพระอยู่วัดจังได้กินเพิ่นบอกเพิ่นสอนตะนวน
ฟังฟังฟังแต่ความที่พระเพิ่นเว้าแค่นั้นล่ะพี่น้อง เราก็รู้แล้วว่าที่สำคัญที่สุดคือพระในบ้าน
บ่แม่นว่าสิไปทำบุญทำทานหม้องใด
นี่ล่ะเขาเจ้าว่า
อืม
เฮ็ดกับข้าว อั่น แบบว่าแซ่บให้ไปวัด ไปวัดอยู่ก็ต้องเฮ็ดไว้ให้พระในบ้าน พระกับพระในวัด พี่น้องสังเกตเบิ่งหลวงพ่อที่เพิ่น
แม่น
แม่นวลกินเขาไปนั่ง
เทศน์น่ะ เทศน์สอนธรรมนั่นดีดี เพิ่นเว้าดีดี แต่ว่าคันแบบว่าส่วนมากของเราก็ไปเทิงสองทางเนาะ เทิงวัดเทิงพระในบ้าน เราเฮ็ดกินอันใดก็เฮ็ดคือกัน
แต่กี้บ่คือดอก พี่น้อง แต่ยายย่างบ่คือนำพ่อใหญ่ดอก
แม่น
เพราะว่าพ่อใหญ่เลาแข็งแรง
เพราะว่าพ่อใหญ่เลาแข็งแรง เลาไปได้ไปเป็น ถามว่าเดี๋ยวนี้แข็งแรงบ่ก็แข็งแรงแต่ว่า
แข็งแรง แต่ว่าเบิดแม่ใหญ่แล้วก็เลยหุคิด
มัน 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 มันแบบ
คิดอีตน
อยู่บ่อยู่ของเลาก็
บ่บ่เอาหัวบ่บ่ก็สิบ่มีเอาเอาเรื่องกระทบกระทั่งอีหยังมาใส่เลาเลย
เงียบ บ่ร่าเริงคือเก่าพร้อม แม่น ปล่อยให้เลาแบบเลาอยากไป
อีตน แบบว่าเราเราเว้าเว้าแต่กี้เราก็สิบ่แต่กี้เราก็สิบ่คือนำเมียดอก
ทำบุญก็ปล่อย แม่น เดี๋ยวนี้เงียบเดะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เราก็สิคือนำเมียเราเราก็สิคือนำลูกนำเต้า
น้อยนักน้อยหนาที่น้องบีอยู่กับตากับยายนี่ ส่วนมากจะเป็น เป็นแบบว่าจั่งใดล่ะ แต่กี้พ่อใหญ่ของเลาก็ไป ไปตลอด ซุมื้อนี้เลาปล่อยหมดเลย
บอกบ่ให้คิดอีหยัง
แม้กระทั่งแม้กระทั่งขับมอเตอร์ไซค์เลาก็บ่ขับพี่น้องเดี๋ยวนี้
บ่ขับบ่ให้ขับ
อยากไปไสคัน คันผู้อื่นบ่พาไปก็
มีแต่หน้า
จะเป็นพวกน้องบี
หน้าหน้ากับหน้าแดง
จะมีน้องบีหรือบ่ก็น้าแดง สองคนเปลี่ยนกัน
พาไปแค่นั้นล่ะ
เพราะว่าพ่อเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ คันถ้ายามใดพ่อเด็กน้อยบ่ได้เฮ็ดก็จะแม่นสามคนนี่ล่ะ เพราะว่าแม่พาไปบ่ได้เดะ ขาเลายั้งบ่ได้
บ่ได้ ไปบ่ได้ย่างพ่อบ่ได้
<laughs> ขา ขาแม่เลายั้งบ่ได้ ก็เลยเป็นหลักก็ส่วนมากก็จะเป็นน้าแดง คันพาไปหาหมอ ไปเพราะว่าเลา เลาต้องไปประมาณตีสี่ช่วงเช้า คันหาหมอแล้วจั่งสิประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงน้องบีก็สิไปรับ แต่ว่าส่วนมากมีแต่เลาแล้วเร็ว
เป็นลูก เป็นลูกแม่นเพิ่นสิชั่วปานใดเพิ่นก็เป็นพ่อ
แม่น
ถ้าบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เกิด
ไปน้องบีก็ขอไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิโดนหลายนั่นโพด
มีหยังกะ มาให้เพิ่นอยากเพิ่นกินพี่น้อง
แม่น
เลี้ยงได้เท่าที่เลี้ยง
เฮ็ดตามกำลังเรา
มีมีกินเท่าที่มีเฮากินหยังเพิ่นก็ได้กินอันนั้นล่ะ
แม่น
บ่แม่นว่าสิไปลักอันนี้มาเฮียนปานวนบ่เคยมี
หว่างแลงนี่น้องบีซื้อผัดกะเพรา
บ่ให้
ผัดกะเพรามาไว้ให้เทิงของพ่ออยู่นา
พ่อใหญ่ใดก็กินผัดกะเพราพ่อใหญ่บ้านเฒ่านี่ก็กินผัดกะเพราคือกัน
ส่วนเรากินนี่ดีกว่า กินหมกหน่อไม้
อันนี้ก็บ่อยากให้เรากินดอก
ปวด อันนี้ย่า
เพราะว่าขาเรา
ว่าสิกินอยู่พู้นย้านมันค่ำย่าเลาก็เลยห่อให้หมดเลยเลาจ่งไว้บ่กี่อัน
ยานมันคำ ก็คือน้ำบาบ่ทันได้บ่ายพอ
แม่นก็เลยฟ้าวก็เลยพากันฟ้าวมาคันบ่ไปก็จักสิจั่งใดตอนแรกย่าเลาสิลงเมียแต่เช้า
ว่าสิ โอ้ยเห็นเพิ่นตั้งหน้ารถเนาะบ้านเพิ่นสิเมียแต่เช้า
แม่น เลาก็เลาก็ตั้งใจว่าสิเมียแต่เช้าพั้นกลายเป็นงานอันนี้ซะก่อน
เพิ่นก็ว่าสิเมียแต่เช้า บาดพอแล้วผันปูแล้วผันมาเสีย บ้านอื่นดอกบ่แม่นอยู่กับบ้านดอก แต่ว่าก็บ่มีแนวยากดอกเพราะว่าพระเจ้าเอาเฮ็ดอยู่พ้นไทยเอาไว้วัดบ่ได้เอาไว้บ้านคือเฮา
เลาก็เลยอันนี้ซะ เอาไว้วัด แม่น
เพิ่นอยู่ใกล้ใกล้จังหวัดเพิ่นอยู่ในจังหวัดเพิ่นอยู่ในจังหวัดบ่ง่าย
มาพากันกิน ไปไปก่อนพี่น้องเนาะมาเว้าจาสู่ฟังสำหรับคลิปนี้
ๆเว้าจ๋าสู่ฟังมาเด้อกะได้เฮ็ดเด้อ
มาเดึกก็เฮ็ดดึก มายามใดก็เฮ็ดยามนั้นพี่น้องบ่ได้ลืม
แต่ว่าไปปลุกกับป้องง่องขึ้นรถได้ล่ะ
<laughs> แม่นไปปลุกบ่ป่องง่องญ้อนหยังญ้อนปิดวิทยุเลา
ปิดวิทยุแล้วว่าฮะฮะว่าซั่น
<laughs> คันคันวิทยุเลาเลาฟังธรรมะยามมื้อแลง
ไปว่าอีหยังวิทยุ
ไปไปก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ